เบ่งน้ำกันเลยวิแหละเนาะทางนี้ก็ลังลกหง้าเนาะทั้งเอื่อยก็ลังลกหง้าทั้งน้องกับมาแล้วมาลกหง้าสบายดีล่ะทุเล่าวิแหละทั้งน้องก ตั้งชี้ง่างไปลุกง่ายมาพี่ละมาลุกง่ายพี่น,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 นะบนตกคืนนี่กับเปื้อนกับเปื้อนพี่แหละ น,น,น่ากักการิีเบิดเลยเนาะทางผู้แนทางนี้การิเีเบิดแล้วทางนี้เบิดแล้วยัง,งบลอนดคักผู้เล่แท่งน้องกะางขี่จมอี้เล่ลูกหยากด ูลังลูกหย่าพี่น้องเลยูลังบ้านพี่น้องเลยพวกหย่าพักปอดหย่านี่นะหย่าเห็ดหมูพี่น้องเลยส่วนลายมันเกิดพี่น้องเลยกระจาพักปอดพี่น้องเลยพวกแห้งเปื้อนอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเลยฝนตกอีกคืนก็เบิดคืนพี่น้องเลยน้ำมันไหลผ่านลงมาอีกวันนึงเปียกเปื้อนเบิร์ตอะไรพี่น้องเลย ผลสนันทานี่ยก็แขางดีพี่น้องเอปีนี่ยามหายยาำนาเนาะพี่น้องเนาะก็ธรรมดาผลสนันทาก็ได้ปีนี้ก็เดินเดินสิบเอ็ดเดิสิบแปดเดือนอยู่พี่น้องเอพีชนธันทาปีนี้ก็ได้ดีเป็นดีเลยพี่น้องเลยฝนตกกำเขาดอเขาเงันอีกแหละปีนี้ก็ได้พี่น้องเลยบางคนก็สิบเรื่เยาขาปุกเนาะพี่น้องมีแต่ผลสนันทาตกลงมาปีใดก็ได้ในแรกก็แรงอะไรรอ เลยทั <Yeah S 1> ่วมันทั่วมัลีเหลเนาะพี่น้องมันหมดตกตามประดูเนาะพี่น้องภาคฝนชลันธาเนี่นี้ก็ได้ก็คือถือข้าพ่อข้าแม่เนาะพี่น้องเนาะกำลังกวดพี่น้องเลยพวกพวกขวดพี่น้องโอ้ก็คือหาสาวเลยพี่น้องเลยหลกหนาหลังบ้านตอนแรงพี่น้องเลยอ่าส่งผู้น้อยกับรามดาพี่น้องเลยลูกหนาแล้เอื้อย วานในแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่แบบนี้แต่ขีดต่ำก่พ, e พ, <c oughs> พ em ี่น้องบวกพี่น้องพี่น้องระยะนะพี่น้องระยะเสียค่าก็ได้ระยะตัวผลลินลาเป็นวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยไข่วัดพี่น้องเอ้ยเริ่มไข่วัดอีกแล้วน้าบ้านในเมืองก็ได้พี่น้องเอ้อไฟก็ได้ไอ้กุ้งกุ้งกุ้งไปก็ได้ไข่วัด กวดเลยกวดเลยนั่กวดเลยหันมาเอาลสาละก็ได้ฮะแท่ได้พี่น้องความดุความมันกดเลยกวดเลยพังกวาดพังกวาดแล้วก็แล้วนั่งลิงเอ้ยเอาเสียมกวาดเอาลูกเสียมกวาดเอากับมือมันมันเปื้อนแห้งก็ได้ใส่ไม้เอาเขี่ยเอาลกแล้วเราก็ไม้เขี่ยเอวเปื้อนลายกวาดเขากองเดียวกัน มันแปดมันจะบมีงูมีเงี้ยวเขามาเฮือนเฮามันหกมันเหือมีงูมีเงี้ยวได้เก็บแมงงอดเขามาย่านได้มันผลตกผลลินเนาะมันกับผ้าผบผลมุ้ยวนชนเขามาชนเฮือนเฮาได้ย่านได้ลูกสาวหลักอะลกน้ำเอื้อยหางเอื้อยตังซิมทุซิมเอ้ย์ทุกจ้าดู นางเอ้ยนางซิมทุกฮะพี่น้องเลยถูกสาวละก็ได้บทธรรมดาพี่น้องเลยถ <c oughs> ูกวพา,านออกงานยามแรงพี่น้องเลยบหมดไปโรงเรียนวันเสาร์เนาะวันเสาร์ทิตบ์หมดไปโรงเรียนล้วก็เหตเทียากเห็นงานในเพือนพี่น้องเลยลูกหย่าลูกคาลังบ้านพอคันเห็ดหาสาวเลยพี่น้องเลย มกี้ต้มพี่น้องเอบโรคโรกับอีรวดพวดพาดตม้ตมตม้ตมแท้ผลผลดีพี่น้องเลยบาละซามซีเมอเนาะพี่น้องนำลงมาอีกเมื่มื่อเมื่คืนจักก็ได้พี่น้องเลยคาส่วนทันทา,ทาก็ได้โดนแห้งบุไปจักเถือ่อดินตอนตอน,นหย่าก็ได้เปียกอยู่สั้นพี่น้องเลยอ่ะพักกะลกอีกประเด็พักกะลกอีกจะแล้วก็แเมือ่อตอนหนึ่งพักกะลก Ở sau là cái bộ sau Cầm người là có sau, có bò sau nhau rồi hết, nhau rồi chẳng hết để mấy sau và điều Nó phát hết, nó hết ra qua cái lẹo Cầm bò đây quang, cái quang đó bên nhau rồi, lăng bàn cái này Cầm cho cho cầm hơn cho cầm Cầm bò măn hơn mét này lại nhau rồi lại เขากล้องคือใหญ่นะพี่น้องคือกว้างกับบอลเนือยนล้างเก่าตะกี้แหละพี่น้องเลยก็เลยมา่งก็เลยปุ๊กเลยล้างนี้ผู้ใหญ่ปุ๋ยมาปุ๊กให้่ลังนี้พี่น้องเลยกับเราอยู่ไปบันก็บเราหัวพี่น้องเลยก็อยู่สนุกสบายพี่น้องเลยกับบอลบอลหัวหัเนาะพี่น้องตะกี้กระทั่งปบทางแหลนพี่น้องเลยฝนตกลงมาก็อยู่คนละแจกับลูกโอ้โหธรรมดาพี่น้องเลยจะเข้าเบวงก่อนเนาะ ผมจักเขาผมไมีกินพี่น้องเลยหายังกับผัได้ได้มูอเล็กมือหน่อยก็ต้มหง,งกินชูรุกินข้ามมาแบบพ่นตกพอพ่นจนตัวตกกัมือกัอมือเลยผมไม่ขึนอยู่เขากินบ่อิ่มพ่นก็ตกห้ำหัวเนาะพี่น้องถ้าอันได้อันยาเนี่ยรับชนบนใบหรือเด็กพี่น้องเอ้ยตะกี้เนี่นยกับมื่อก็นบนไข่เนยไข่เนยหมดแบบพ่นหมดตกห้ำพี่น้องเงบนบนอ้ยเงิน,นก็นดีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้เหมาะพอใจแหละทางผู้ใหญ่เป็นมาสวยทางปูตุ้ยไม่ตุ้ยพี่น้องเลยบาโอลิเป็นสะพานบุญให้แล้วมาทางบาโอลิเนาะพี่น้องผากมาทางบาโอลิบาโอลิเป็นสะพานบุญให้ก็มาเห็ดเทือดเทียซานให้เขาเพื่อนปูตุ้ยไม่ตุ้ยก็ได้แล้วก็พอได้อยู่ได้เช่าไปพี่น้องเอยเพื่นซานก็ได้ การทางห้องนั่นก็มีผู้ใหญ่ใจดีเฮตุให้พี่น้องเลยกับบรได้ผสมของนามเนาะพี่น้องเป็นกระบวนการผสมของนามบ่ิไดออกซิ่อออกเสียงเนาะพี่น้องเนาะกัเอื้อยทางอยู่ต่างประเทศคนละพี่น้องเลยเป็นกระบวนการผสมของน้ามพี่น้องเปนอะไรเอื้อยอยู่ทางต่างประเทศประเทศอเมริกนามคนละพี่น้องเลยมาเหตุให้ของนั่นก็ได้ก็ได้ ตื่มกันไปเนาะพี่น้องเนาะกระใหญ่ไปเก่าๆพี่น้องเลยกับพี่เบิดกันบัานนี่ลูกกระำมือใหญ่ออกใหญ่ออกเนาะพี่น้องมันก็าเอื่อนมันก็ห้อมเข่าห้อมเข่าเนาะพี่น้องเนาะกันใหญ่ดีกันยังใครอยู่พอด้ไปหาเงินหาคำมาเกาะไปอีกพี่น้องเลยก็สิใหญ่ไปอีกขนะพี่น้องเลยอาะพักอาทิตย์พักอาทิตย์พักกนแล้ว หนุ่มชาวหล่าก็ว้าทำไมกี่ตพี่น้องเลยกิ่ตงเต็มเบิดแขกเบิดขาพี่น้องเลยเกตองานน้ำเอื้อยเอ้ยพอเห็นกี่เฮ็ดพูปานเฮ็ดปานเฮ็ดบันนี่นางยาวก็ได้พักนเฮ็ดบันนี่กิ่ตงเต็มเบิดที่เบ็ดเดนพี่น้องเลยมันเปืือกมันเปื่อนพูทั้งนางกิ้วก็ได้ฮะพนักก็แก้ส่งระบาดในภูน้อก็ได้พี่น้องเลยโอ้ยตายเลยพี่น้องเลยบานนี่เอ้เื่อนกับเก่าพี่น้องเลย เราหลาก็ได้ดลูกอ่างลอกเพราะมันเป็นนี่จะมัไหวมักต่อมักพี่น้องเลยเป็นมักเขียบเป็นมักนาวมักขี้หูดและพันแน,นวอยู่พี่น้องเลยในหัวชนกับแบบหมวกม่วงมักยังพักเกษตรเป็นลาพันแนวพี่น้องเลยหัวหอบเงอนนี่ก็ได้ ทางสวนพุ่นกระปุมกปมะทั่วมะยังพี่น้องเอลยฟันแนวอยู่ทั่วตนั้งแตยอันนี้ทางหลังบ้านอันนี้พี่น้องเลยผัก,กเะหิตดูอดีตยูสีได้ดูดเดก็บกีไข่โดบดีแล้วพี่น้องผักกะหิตผักกะหิตผักเะหิต างน้องก็ได้แเอส่งไช่ดอกแรกพี่น้องเลยทางน้องก็ได้ธรรมดาเาทางน้องก็ได้เห็ดใช้เวียงเห็ดเออเห็ดแล้วก็อยู่บูได้พี่น้องเลยการเห็ดขอถูกขม่าหว่ะเนี่ยกก๋ชิเลเด้ดพี่น้องเลยเข็นสะอาดเด็ดพี่น้องเลย

ลงลึกเหยแลกก็มาล่างแข็งล่างคาพี่น้องเลยอาบน้ำอาบนบาตเนี่ยทางนอกท่ดนมาเลยเทางนอกกะดพี่น้องเลยอกี่ตมปุกที่ดุเลยเต็มมือเต็มนั่นเปื่อนเบิ้งทางแขงอะไรปาถ้าต้งแข่งัพี่น้องปาลกหยาพี่น้องเลยปุเอาบน้งมาเลยป่อาบน้ำบัดเนยทางนอกระดปนอกอะดัแมวแมวมาใช้นะลูกว้ายทางนอกะดรแมวีกตมเปลื่อเบิ้ด ได้อุ้มแมวมาอีกบ้านนียมาตลกหาบได้แมวอ้มอาอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มอาอุอ้มเอลี้องเลยมักกับแมวมักไน้องลดมจูบปะจูบคอเท่ไมมักกับแมวพี่น้องเลยไปไปอาบน้ำมาเลยเปื้อนฟักันเปื้อนนะไม่ใช่กีตบอ่เธอแงแมวพี่น้องเลยได้มาเลี้ยงอยู่พีน้องเลย เรื่องอาหารแบกุ๊มันเนาะพี่น้องมีเขามีนามเกลือมันก็กินเมื่ออิม่มเมื่อบุมอิม่มเรก็เลยเมื่อส่งไปเจ้าเพิ่นพี่น้องเบุกุหน้นนมามร่างต้งน่างโตกวาเนี่นี่ก็สักเครื่องสักยังมเมียนปลฮือปตงเียนนี่มันชาวอื่นัติดฮือจันเนาะแล้วก็ปเ,ปเียนาสักเสือสักผาไว้ไเอเียนก็ได้ ลกหน่าลกโยนหน่าบ้านหน่าซองหลังบ้านพี่น e ้องเลยข้างหน้าบ้านผมไม่ยังพี่น้องเลยไปในเติดเลยผมมีหย่าผมไม่ยังเลยพี่น้องเลยเกี่ยงถักปัญยังเพราะว่าทำความสะอาดมือเราพี่น้องเนาะปัดขุมือกับส่วนไล่กับใบไม้ลงพี่น้องใบไม้ห่อเพื่อนเลยใบไม้ใบเกามันลุกปวลงมาพี่น้องเลย หล่นเรืองลงมาปิวลงมาขนาดบ้านเป็นบล็อกพี่น้องเลยสองร้อยก้อนพี่น้องเลยเป็นเส,สี่ต้นพี่น้องเลยสูสามเมตรพี่น้องเลยถึงไซและะ้วก็ขน่าจะเป็นปูนซีปรสพี่น้องเลยอาจจะเกาะเกยออกมาเนี่ยแหละพี่น้องเลยก็พุทธแ,แหละยังไงมีคำอะลรพี่น้องเลยเกาะเกยออกมา,มาพอได้ไมันกว้างมันขวางไปไหนพี่น้องเลย เงินได้พลเอกพี่น้องเลยสีิหาทางได้แหละหาเกี่ยวเขาหลับจ้างหาตันอ้อยแหละพี่น้องเลยองนี้ก็ยังขาดแค้นที้เขากินเนาะพี่น้องได้มาหมดเอเลที่หน่อยหมดทีซื้อเขากินเนาะพี่น้องก็ยังโฮมบุได้เนาะพี่น้องเนาะก็ยังไม่แก่พแหละมีมีงานหลายพแหละแบบว่าได้ตัดอ้อยตัดคาแล้ว่เกี่ยวเขาหลับจ้างพแหละพี่น้องเลยสเกาะเคยออกมามันแหงมนไข่พแหละพี่น้องเลย เอแต่บ hey, mm ่มีเนาะพี่น้องเก็เกิดมาพอได้บนหนังกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องผมกว้างผมกว้างไปเนี่ยลูกลวงหลายคนเลยเนาะพี่น้องต้นพยายามแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยสามนี่เนาะพี่น้องนี่เป็นยังขาดแค้นลาย